เขาคนนั้นเคยมโนถึงเราบ้างไหมสวัสดีนะคะ ทุกๆคนก็กลับมาพบกับแม่หมอในคลิปแบบ random ในหัวข้อนี้กันนะจ๊ะ มาวันนี้นะคะเราก็จะลองไปส่องความคิดของเขากันดูนะ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอว่าส่วนมากนะคะ คุณเนี่ยน่าจะต้องแบบมีการเคยแบบว่ามโนถึงเขาอะไรเงี้ยมโนเรื่องราวระหว่างคุณและเขาอย่างเงี้ยค่ะจินตนาการว่าถ้าเราได้เป็นแฟนกันจะเป็นยังไง ไปนู่นไปนี่ด้วยกันทำอะไรด้วยกันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะลองไปส่องความคิดของเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาเนี่ยแล้วตัวเขาเองเนี่ยเคยมโนเกี่ยวกับเราบ้างไหมมโนเรื่องของเราบ้างไหมมาเลยจ้าแม่หมอขอ5ใบค่ะ ให้คุณนะคะนึกถึงคนที่คุณอยากถามถึงได้เลยนะมาดูซิ เขาเองเนี่ยเคยมโนถึงเราบ้างไหมมา ขอให้ออกมาโดนใจตรงใจกันนะจ๊ะ ใบแรกนะคะKing of Wands ว้าวราชาถือไม้นะคะมาละเด็กถือไม้จ้าThe Moon สามเหรียญนะคะว้าว ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นสี่ดาบค่ะ ไม่ใช่ไพ่ใต้สำรับนะคะใบที่5นะคะเป็นสี่ดาบอันนี้ค่ะใต้สำรับนะคะเป็น1ดาบจ้าโอเค เขาคนนี้คือเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันแม่หมอว่าคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีจินตนาการอะไรแบบนี้มากมายหรอกเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในหลักอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอะไรแบบนี้มากกว่านะคะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าสมมุติว่าเขาคิดจะทำอะไรเขาก็คือทำเลยอะไรเงี้ยเป็นคนที่คิดแล้วลงมือแล้วทำเลยแล้วก็คือทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นอย่างที่เขาเนี่ยนะคะวาดฝันวางแผนวางแปลนเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการงานหรือใดๆอะไรแบบนี้ก็ตามแต่เรื่องใดๆอย่างเงี้ยก็ตามแต่เขาจะเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยมโน <laughs> ต้องพูดอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนไม่ค่อยมโนแล้วก็จะยึดอยู่บนหลักความเป็นจริงซะเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะน้อยมากๆเลยนะคะที่เขาจะมีการมโนถึงคุณนะคะมโนวาดฝันว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราและเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันจะเป็นยังไง ได้ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ด้วยกันจะเป็นยังไงคือเขาจะไม่ค่อยมานั่งมโนอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างลงมือทำอย่างเช่นสมมุติใช่ปะเขาคิดว่าเดี๋ยวเขาจะคบกับคุณใช่ไหมเขาก็บอกคุณเลยว่าเนี่ยเรามาคบกันเถอะอะไรเงี้ยก็คือลงมือทำในสิ่งนั้นเลยที่เขาคิดทำเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงเลยอะไรแบบนี้ค่ะแต่จะไม่ใช่ออกแนวเป็นคนที่เหมือนกับว่าจินตนาการกว้างไกลมโนอะไรแบบนี้นะคะนะ ถ้าเขาจะชวนคุณไปเที่ยวเขาก็พูดเลยไปเที่ยวกันเราก็ลองไปลิ้มรส ในสถานที่ในความเป็นจริงอะไรเงี้ยว่าถ้าเราได้อยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไงก็คือเหมือนกับประมาณแบบไม่ต้องมานั่งคิดหรอกไม่ต้องมานั่งมโนหรอกมันจะเป็นยังไงยังไงถ้าอยากรู้ก็คือต้องทำจริงเลยลงมือทำจริงเลยอะไรแบบนี้ก็จ้า แต่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบ มีความคิดมากอะไรแบบนี้นิดนึงคิดมากในเรื่องที่มันคือเขาจะไม่ได้มโนไม่ได้จินตนาการไปต่างๆนานาแต่เขาจะเป็นคนที่ว่า จะจริงจังจริงจังจนบางครั้งค่อนข้างคิดมากคิดมากและคิดเยอะอะไรเงี้ยเหมือนออกแนวเป็นคนจริงอ่ะเป็นคนที่แบบว่า คิดแล้วลงมือทำคิดแล้วทำเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งต่างๆอะไรถ้าเกิดว่า ทำแล้วอ่ะมันไม่เป็นอย่างเขาคิดหรืออย่างที่เขาวางแผนไว้อะไรเงี้ยเขาก็คือจะแบบจะเครียดและคิดมากนิดนึงแล้วก็คือจะแก้ปัญหาตรงนั้นเลยอะไรแบบนี้ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะหลักๆคนคนเนี้ยอ่ะต้องสรุปแบบนี้เลยเขานะคะอาจจะไม่ได้มีการมโนค่ะมโนเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะเพราะว่าด้วยนิสัยของเขาดีกว่านิสัยของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนไม่ใช่คนที่จินตนาการกว้างไกลหรือว่ามโนอะไรเขาจะชอบแบบว่า ชอบคิดเลยทำเลยอยู่บนหลักแห่งความเป็นจริงแล้วก็มั่นคง ทางด้านของจิตใจอะไรแบบนี้มากกว่าเขาจะมีคิดมากบ้างเครียดบ้าง ในเรื่องที่เขาควรจะเครียดอะไรเงี้ยเรื่องที่เขาควรจะเครียดหรือว่าเรื่องที่เขาควรที่จะแก้ปัญหาและลงมือทำให้มันผ่านพ้นไปอะไรเงี้ยก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนคิดในเรื่องที่มันเป็นเรื่องอะไรแบบเนี้ยในเรื่องที่มันเกิดไปแล้วในเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงอะไรแบบเนี้ยมากกว่าค่ะโอเคอะและนี่นะคะก็คือคำตอบคือพลังงานนะคะของคนคนนั้นนะที่คุณมาถามถึงนะจ๊ะโอเคอ่ะก็ใดๆก็คือนะคะไม่อินไม่ซีเรียสละกันนะคะก็เป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมยังไงดูก็หารครึ่งๆอะไรแบบนี้ละกันอย่าเพิ่งไปมั่นใจ 100% นะคะว่าเป็นเรื่องราวของเราจริงๆว่าเป็นพลังงานของเขาคนนั้นจริงๆนะจ๊ะจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวมาเช็คพลังงานส่วนตัวให้มั่นใจนะคะอันนี้ก็ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงอะไรแบบนี้ละกันเนาะขำๆนะคะไม่ต้องคิดมากนะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากปรึกษาปัญหาส่วนตัวนะคะก็ทักมาหาแม่หมอได้เลยเหมือนเดิมนะจ๊ะตามรายละเอียดที่ให้ไว้ได้เลยค่ะแล้วมาพูดมาคุยมาปรึกษากันได้ค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ